เฮ้ยมีโรงงานเกิดพอดีเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอพวกนี้มันชอบออกไปตีโรงงานกัน มานี่ดิ ได้เวลา ล่าค่าหัว แตกหนึ่ง ว่าจะย้ายเซิร์ฟนะเนี่ยไม่ได้ย้ายหรอกมา นี่ไง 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 combo เอาแตกสองเลยเหรอเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยอุ้ยมันเปิดมันเปิดอีกมันเปิดอีก โอ้โหมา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 กุ๊ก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  ค่าหัวกูหิวค่าหัว มา ได้เวลาจะขึ้น ยี่สิบห้า เอ็ม ต้องวินาทีนี้เท่านั้น นี่ไง และดูด เซตขี้โกง และปั่น หมัดก๊อต ตามด้วยสมอเรือแตกย้ายเซิร์ฟก่อนดีกว่าเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีคนออกแล้วแหละดูทรงเนี่ยไม่มีคนสู้ผมได้สักคนเลยอยากโดนลุมกระทืบสิบหนึ่งไปอีกแล้วเหรอ กะจะย้ายเซิร์ฟนะเนี่ยไม่ได้ย้ายหรอกวันนี้กู อุ้ยอันนี้ตึงอันนี้ตึงนะยี่สิบหก เอ็ม มาได้ไงเนี่ย เล่นเล่นไม่ได้ละกู เล่นเล่นกูกูตุยเลยนะเนี่ยกดเกตก่อนเลยละกัน เฮ้ยมีสองตัวเลยเหรอ อุ้ยดูดไม่ได้อีกอุ้ยดูดดูดดูดได้มาดิ เข้ามาแล้วก็แตก นี่ไงเรียบร้อยโอ้ยไม่น่าเชื่อกูจะตบ ยี่สิบหก เอ็ม ได้ปกติผมตบไม่ได้นะเพราะว่าถ้าค่าหัวฝั่งตรงข้ามเยอะนะครับมันก็มีสิทธิ์แพ้นะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มบัฟในการโจมตีแรงขึ้น มาสอง มาสองหรือมาหนึ่ง อ๋อเป็นลูกสมุนมันกูว่าละ ผลเลิฟขี้โกงแต่ไม่โกงเท่าผลประตูกูหรอก ดูด และยิง ฟิกฟิก นี่ใช้ผลให้เป็นประโยชน์ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ไง ใช้ผลให้เป็นประโยชน์พลิกไปพลิกมา นี่ไง แตกสอง มาได้ไงเนี่ยมาได้ไงเดินเดินโง่เดินโง่บ้าแบบนี้ ไม่เปิด พี พี และนี่คือเพจผมเองนะครับทุกคนเพจจริงนะเพจ BMK นะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมมาติดตามเพจนี้ด้วยนะครับเป็นเพจ Facebook นะครับทุกคนที่จะแจกรหัสนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้เล่นในเพจนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะแจกรหัสด้วยนะครับอย่าลืมมากดติดตามกันด้วยนะชื่อเพจ BMK TV นะครับกูระเบื่อหนึ่งหนึ่งกับมึงจริงๆเลยว่ะมันมันตบสองหนึ่งแล้วนี่เฮ้ย ยี่สิบหก เอ็ม มึงเอากูหน่อยดิ อยากแบบอยากตึงกว่านี้เออ มันค่อยแบบไปกระตุกต่อมความโหดผม เพิ่มขึ้น แบบนี้ไหม กากเกินไปไม่เอาแบบนี้เอ้ยกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย พลังแห่งความเกย์หรือเปล่า ดูด มา ปั่น ต่อย คอมโบสุดตึง และดูดเข้าไปต่ออีก ดอกนี้เอายังไงหมุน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 ไม่โดน อย่าออกไปนะมันออกไปเรียบร้อย โอเค กูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยโดนคนมาเสือกเหรอ แปลกๆ อุ้ยมาได้ไงข้างหลังเนี่ยเฮ้ย มาหลังใช่ไหมชอบเกย์กูว่าเล่นผลเลิฟนี่ไง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ๋อเปลี่ยนเซตเล่น เล่นเซตดาบบิ๊กมัมอีก เซตกระจอก มันกดเกตแต่กูลืมกดเกตเอากูว่าแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งผมกดเกตได้นานแล้วนะแต่ผมลืมกด โอเคได้เวลากดเกต อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูติดสถานะความเกย์ นี่ไงแตกโอ้โห เฮ้ยโคตรตึงอันนี้คือยังไม่ถึงโหมดจริงจังผมนะครับถ้าโหมดจริงจังผมจะโหดกว่านี้บอกไว้ก่อน เล่นผลบาร์กี้ด้วยนะ มึงกะจะฆ่ากูเลยเหรอ กะจะหมกกูสองหนึ่ง มาดิ ต่อหมด อันนี้มันแรงจังวะ มันอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง แป๊บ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 จะมีสองตัวแล้วไอ้นี่วิ่งมารัวๆอะไรเนี่ยหิวข้าวหัวจัดเลยเลยมึง เห็นกูเล่นสายดาบแล้ววิ่งมาโซดกูเนี่ยดูดิดูทรงเนี่ยดูดิ มากูต่อให้ เฮ้ ไม่ได้แดกกูหรอก มา กูเล่นแค่หมัดตบมึงได้เท่านั้นแหละ นี่ไง โอ้ยไอ้ปิงเหี้ยอะไรเมื่อกี้นี้ นี่ไงกูเล่นแค่หมัดกูก็ตบมึงได้ กระจอก มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอาให้มันหาย อยู่บนเหรอ นี่ไงแฮะคุณเล่นแค่หมัด skill สอง skill ก็ตบมึงได้แล้วไออ่อนเออเออเออเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย นี่ไงโดนดูดเข้าหลุมดำ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ โอ้อันนี้มันเล่นผลบาร์กี้อ่ะ มันสองลุมหนึ่งนี่หว่าเฮ้ย เป็นเพื่อนกันมันมาลุมผมดูทุกคน นี่ไงแตกสองเหลืออีกหนึ่งไอ้เกียนผลบาร์กี้กูจะฆ่ามึงด้วยหมัด นี่ไง อุ้ย นี่ไง ทำอะไรของมึงมึงทำมึงทำเอ๋ออะไรของมึงเนี่ย ดูดเข้าไป ทำเอ๋อมึงทำเอ๋ออะไรโอ้โห โอ้โห เอาเลยออกจากเกมเฉยเลยและทุกคนดูช็อตนี้นะครับทุกคนผมงงมากเลยนะ skill มันโดนผมได้ไงนี่ โดนได้ไงผมยังงงอยู่เลยนะเท่าที่ดูดีๆนะครับผมจะแบบเดินไม่โดน skill มันอะแต่แบบมันเสือกโดนอะเออมันจะมีอีกดอกนะครับที่โดนรอรอดูรอดูนี่ มันเล็งแม่นมากเลยนะคนดูก็คือผมสันนิษฐานเลยแล้วว่ามันคือโปรล็อกเป้านะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมหนึ่งหนึ่งกับมันมานานมากๆแล้วนะครับเหมือนว่ามันมันจะเข้าเซิร์ฟมาใหม่เนี่ยโดนอีกละโอ้โหโดนบ่อยจัดแล้วตอนนี้ผมน่าจะโดนลุมสองหนึ่งนะครับผมก็เลยหลบถอยนะและดูจากสถานการณ์นะครับผมจะโดนลุมสองหนึ่งนะและไอ้ดาบบิ๊กมัมมันก็ยิงโดนผมตลอดไม่มีว่าวเลยนะอันนี้คือเป็นไปไม่ได้จริงๆถ้ามันจะไม่ล็อกเป้าแล้วจะมีแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมสันนิษฐานได้เลยว่ามันคือโปร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตอนนี้แหละครับทุกคนตอนมาเกาะอุซบนะก็คืออยู่ดีๆเนี่ยมันจะมีคนเสกหนวดดำนะครับทุกคนพอเสกเสร็จนะผมจำได้เลยว่าไอ้โปรตัวเนี้ยไอ้ไอ้เล่นดาบเซตบิ๊กมัมเนี่ยก็คือมัน warp ไปที่เกาะบิ๊กมัมเลยนะครับก็คือมันลอยไปโคตรเร็วเลยนะในสอดๆนี้ก็สู้กันอย่างนานมากๆเลยนะครับทุกคนและทุกคนดูตอนนี้นะกูนึกว่าซูเปอร์แมนไอ้เหี้ยผมก็เลยไม่ได้ไล่ตามมันไปนะครับเพราะว่าไล่ไปยังยังไงก็ไม่ตายดูดิมันมันเร็วมาก
Why are you running? Why are you running?
และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะทุกคนใครอยากให้ผมไปไล่ตบโปรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะช่วงนี้ผมเจอโปรบ่อยมากๆส่วนมากที่ผมเห็นโปรมันเล่นกันนะครับก็จะเป็นเซตสายดาบเดี๋ยวผมจะเอาผลบาร์กี้ไปตบมันอืมเกียนโปรซะเลยอย่าลืมกดไลค์ไปละ